สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นรีวิวที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube นะครับก็คือกลุ่มเลข เจ็ดหนึ่งเก้าห้า นะครับ เจ็ดหนึ่งเก้าห้า ครูเอกตั้งชื่อว่าสร้างทางให้มั่นคงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับพื้นฐานก็จะมี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าเก้าเก้าห้า นะครับส่วนใครอยากชมเลขสามตัวก็ทำไปแล้วก็คือ เจ็ดหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเก้าห้า ห้าเก้าหนึ่ง นะครับเลขคู่กับเลขสามตัวเนี่ยครูเอกทำรีวิวแบบภาพรวมนะไม่ได้ลงลึกถึงตำแหน่งจะเป็นการมองแบบภาพรวมๆเอานะครับแต่ถ้าใครอยากจะชมแบบเจาะตามตำแหน่งเลยก็มาที่ เจ็ดหนึ่งเก้าห้า กลุ่มนี้กันเลย โอเคพอตั้งชื่อว่าสร้างทางให้มั่นคงนั่นคือแนวคิดการตัดสินใจนะครับขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนละกันคนลงท้ายเลขห้าครับจุดเด่นก็คือเป็นคนที่เรียกว่าชอบศึกษาชอบเรียนรู้นะครับ เรียกว่าจะเจออะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามามักจะพิจารณาก่อนเสมอว่าเป็นยังไงอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเป็นคนที่ เรียกว่าคนเอ๊ะชอบเอ๊ะเอ๊ะยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแต่เอ๊ะแล้วก็พิจารณานะมันจะมีเอ๊ะอยู่หลายอย่างนะครับ เอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่อย่างเงี้ยแต่คือนี่ เลขอื่นจะเอ๊ะนี่ คือหันควับแล้วไปทำเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกเลขเลขหนึ่งอะไรเงี้ยเออถ้าชอบปุ๊บไปปั๊บเออเออเลขแปดปุ๊บไปปั๊บเนี่ยไม่ใช่อันนี้คือเอ๊ะเฉยๆแล้วก็มานั่งพิจารณาเออประมาณนี้เลขห้าจะเป็นคนประมาณนั้นนะครับชอบคิดชอบพิจารณาชอบ หาคำตอบก่อนที่จะลงมือทำหรือลงมือตัดสินใจหรือหรือตัดสินใจจะเป็นแบบนั้นนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบพูดกันก็คือเลขห้าปิดห้าคือปิดสติสำหรับคุยกับปิดห้าห้าไม่ใช่สติ ห้าคือแนวทางแนวทางหนึ่ง ที่มีทิศทางไปสู่การมีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่นเพราะเขาเป็นคนที่ชอบ แบบคิดว่าคือเห็นอะไรเขาจะเอ๊ะก่อนเนี่ยที่ผมบอกเออ มันเหมือนกับว่า จะทำอะไรก็คิดก่อนอ่ะก็คิดปุ๊บปุ๊บแต่แต่นะครับมันจะมีจุดด้อยก็คือ เมื่อไหร่ที่คิดนะมันจะคิดไปเลยถ้าเกิดว่าคุมตัวเองไม่ได้นะมันจะเหมือนคิดซ้ำคิดแล้วคิดอีกคิดไปเรื่อยยึดติดยึดมั่นสิ่งที่ตัวเองคิดยิ่งอะไรที่คิดว่าอะไรที่มันกรองเสร็จแล้วนะจากคนที่เป็นเลขห้ากรองเสร็จแล้วจะเชื่อมั่นมากเพราะนั้นฉันพิจารณาแล้วนะเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือมีอะไรเข้ามาใหม่ๆมันก็เลยจะกลายเป็นลักษณะของแบบ เปลี่ยนแปลงยากอะ ไม่ยอมหัวรั้นอะไรเงี้ยหัวแข็งประมาณนั้นนะครับ แต่ลองคิดดูว่าถ้าเป็นแบบนี้อาการแบบนี้เรียกว่ามีสติหรือเปล่า <laughs> นะคือเลขมันบอกทางแต่ว่าดีร้ายเนี่ยเราต้องเป็นคนกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมถึงคุณจะมีห้า แต่ว่าตำแหน่งอื่นๆของคุณมันมีลักษณะของการแบบ แรงๆออกไปนู่นนี่นั่นนะมันก็อาจจะมีการ พิจารณาไม่ได้แบบกั้นไว้ขนาดนั้นนะ บางทีมันกลายแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ได้แล้วแต่นะอันนี้แล้วแล้วแต่จังหวะนะครับมันไม่ได้เป็นงั้นเสมอไปแต่ถ้าอยากให้มันลงตัวจริงๆเราต้องคุมตัวเองก่อนแล้วให้ห้าเป็นแนวทางอ่ะเจออะไรเข้ามาเราพิจารณาส่วนจะดีไม่ดีเนี่ยเราค่อยว่ากันอีกที นะครับเพราะนั้น ห้า คือแนวทางในการ พิจารณาสิ่งต่างๆแค่นั้นเอง ไม่ใช่มีห้าปุ๊บเออเดี๋ยวฉันก็มีสติเองอันนี้ไม่ใช่ <laughs> มุมมองกูเองไม่ใช่นะมีห้าปุ๊บมีสติปั๊บไม่ใช่ ไม่ใช่มีห้าคือมีแนวทางในการที่จะชอบพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างเช่นถ้าเป็นเลขอื่นถ้ามีหกก็คือเป็นการพิจารณาสิ่งที่คือประมาณว่าอยากชอบอยากอะไรก็เอาเข้า แนวทางของตัวเอง เลขเก้าก็ชอบหาทางออกเลขสี่ก็ชอบหาคำตอบอะไรเงี้ยเออเลขหนึ่งก็มีทิศทางชัดเจนต้องแบบนี้นี่แต่เลขห้าคือพิจารณาสิ่งต่างๆ เป็นเลขที่เปิดกว้าง ในการพิจารณาทุกอย่างคือเปิดเปิดกว้างอยู่นะแต่ไม่ใช่แบบแคบเกินไปเปิดกว้างแต่ทุกอย่างที่เข้ามาต้องผ่านการ เราต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ก่อนว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ก็เป็นแนวทางหนึ่งแต่ถามว่ามันคือสติไหมก็ไม่ใช่ นึกภาพออกใช่ไหมไม่ใช่สติตรงๆอ่ะอืม เพราะยิ่งถ้าเกิดคุณคิดว่ามีห้าปุ๊บปิดสติปั๊บนี่คือคุณขาดสติแล้ว <laughs> เลขมันแค่บอกทางครับนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับลงท้ายเลขห้า ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าอ่าเราเป็นคนช่างคิดช่างพิจารณาแล้วก็แนวคิดไปในเชิงของการที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ อ่า กว้างไกลจินตนาการดีเยี่ยมนะครับคิดนอกกรอบมุมมองแปลกใหม่อ่าคือสิ่งที่จะเข้ามากระทบปุ๊บเรารู้ว่าอ่าเราจะทำงี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะจะทำต่อคืออ่ะสมมติจะทำเรื่องนี้แหละเราจะทำเรื่องนี้ แบบไหนได้บ้างที่มันดูไม่เหมือนใครดูแปลกใหม่ พิจารณาสิ่งที่กำลังจะสิ่งที่กำลังจะตัดสินใจอะไรเนี่ย ให้มันดูลึกล้ำมากขึ้นให้มันดู แตกต่างดูไม่เหมือนใครดู ถึงจะดูไม่เหมือนใครแต่ก็ดูมีหลักมีเกณฑ์ว่าอ๋อ ผมว่ามันเป็นมุมมองของพวกนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการจะหาคำตอบเรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา อ่ามองอย่างนี้ดีกว่าหรือเป็นนักเรียนที่เรื่องนี้หนูยังไม่เคยเรียนอ่าถ้าเรียนแล้วหนูจะ พอเข้าใจปุ๊บหนูก็อยากจะจะไปแตกยอดออกนี่คือความเป็นห้าเก้าพิจารณาสิ่งต่างๆให้มันเกิดทางใหม่ๆขึ้นมานะประมาณนั้นถือว่าโอเคไหมสำหรับครูครูก็ชอบนะเคยใช้ด้วยเก้าห้านะ ก็ถือว่า ตอนนั้นนะที่ใช้เนี่ยเป็นยุคที่ผมกำลังศึกษาเรื่อง ตัวเลขใหม่ๆเลยตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือศึกษาใหม่ๆเลย ก็คือเป็นคนที่ที่มองตัวเองนะเป็นคนที่ประมาณว่าเฮ้ยเรื่องนี้มัน น่าจะมีอะไรมากกว่านี้น่าจะมีอะไรที่มันดูดูลึกดูมีดีเทลมาจากที่มาที่ไปตอนที่เป็นเก้าห้าเป็นอย่างนี้จริงๆคืออยากจะให้ ไม่เชื่อว่า แนวทางของเลขมันจะมีแค่เอ้ยถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์มันก็ต้องทั่วโลกใช่ไหมผมก็พยายามไปมองที่อื่นด้วยไม่ได้มองเฉพาะในตำราที่เป็นของไทยผมก็ไปมองต่างประเทศด้วยดูว่าเขามองตัวเลขอะไรยังไงเพื่อเอามาพิจารณาว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันเวอร์ไวจริงๆอ่ะมันน่าจะตอบโจทย์คนได้หลากหลายอะไรพวกเนี้ยผมก็จะมีทางที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆนี่คือความเป็นเก้าห้าพิจารณาเพื่อให้เกิดการพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้คือจุดเด่นแต่จุดด้อยก็คือมันก็พิจารณานั่นแหละ ก็เพราะมันพิจารณามันอาจจะคิด อาจจะคิดช้าไปหน่อย <laughs> ช้าระดับหนึ่งนะช้าระดับหนึ่งแต่ก็แต่ก็ไม่ได้ช้ามากหรอกเพราะว่าอย่างน้อยก็มีเก้าอยู่นะครับช้าระดับหนึ่งไม่ได้เป็นคนรีบเร่งอะไร คือมีห้าท้ายคุณต้องทำใจไว้ก่อนเลยคุณไม่ได้รีบไปไหน คุณต้องเอ๊ะเอ๊ะก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันเกิดสถานการณ์ เฉพาะหน้าจริงๆเนี่ยคุณอาจจะช้ากับพวกที่มันเป็นเลขเด่นๆเร็วๆไวๆอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับแต่ถ้าเรารู้ตัวแล้วอ๋อมันจะมีแนวทางแบบนี้ก็ก็พิจารณาเอานะครับนี่คือเก้าห้าตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขหนึ่ง คราวนี้ข้อดีของจุดที่ว่าสมมติอันนี้ผู้เชิงบวกก่อนก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบชอบคิดนะชอบสร้างสิ่งใหม่ๆเราจะมีแนวทางว่าฉันตั้งเป้าว่าฉันจะต้องถ้าเกิดว่ามีอะไรเข้ามากระทบฉันฉันจะพิจารณาและฉันจะสามารถ ถ่ายทอดสิ่งที่ฉันพิจารณาแล้วออกไปให้คนอื่นได้ฟังอย่างชัดเจน คนคนนี้เวลาได้ทำงานที่เกี่ยวกับการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรการดูแลงานต่างๆอ่ะอยู่เบื้องหลังอะไรพวกนี้พิจารณางานต่างๆเช่นตรวจเป็นผู้ตรวจสอบอะไรพวกนี้ดีดีมาก เช็คแบบตรงไปตรงมาละเอียดแล้วก็รู้ว่าจะต้องไปทางไหนอะไรยังไงเป็นนักวางแผนที่ดี เป็นนักวางแผนที่ดีกลุ่มนี้นะครับที่แบบว่าแนวทางจะชัดเจนสมมุติเอาเอาเอาความรู้สึกของคนหนึ่งเก้าห้าไปให้แบบถึงว่า คิดเรื่องนี้แล้วไปถ่ายทอด คนอื่นจะเข้าใจได้ง่าย เขาจะไม่ดูถึงแม้ว่าเก้าห้าจะมีทางที่หลากหลายนะแต่ว่าเวลาที่เขาจะพิจารณาหรือว่านำเสนออ่ะสมมุติจะทำเรื่องนี้ทำแบบนี้ครับอ่าสมมุติทำเรื่องนี้ผมมีวิธีการแบบนี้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 นี่ ชี้ชัดไปเลยมีความชัดเจนในตัวพอสมควรนะครับนี่คือจุดเด่นนะ ปูทางทุกอย่างไว้ ประมาณนี้สมมติใครมาถามก็เป็นนักวางแผนนะปึ๊บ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 แบบนี้เป็นเลขของการวางแผนอีกเลขหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ถ้าใครไม่ต้องการเลขที่แบบโอ้โหล้ำๆอ่ะอันนี้ พอดีหนึ่งเก้าห้านี้พอดีนะครับลองดูนะแล้วทีเด็ดสุดก็คือวิธีการทำงานเป็นเลขเจ็ด คราวนี้ คือยังมองคือเป็นคนที่วางแผนแล้วก็ไปลงมือทำได้แบบทุกกระเบียดนิ้วอ่ะ คิดยังไงเป็นอย่างนั้น อ่านึก นึกภาพวิศวกรที่กำลัง หรือว่าสถาปนิกที่ออกแบบมาออกแบบแบบนี้แบบนี้วิศวกรก็ร่วมกันออกแบบปุ๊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 บเป็นทีมงานเนี้ย หนึ่งเก้าห้าเป็นทีมงานปุ๊บปุ๊บจะทำยังไงปุ๊บปุ๊บมีความชัดเจน แบบยังไง พอมีเจ็ดตรงนั้น สมมติจะออกแบบสร้างสร้างอาคารสร้างตึกเนี่ยตึกจะเป็นแบบนั้นเลย เป๊ะไม่มีไม่มีผิดเพี้ยนแม้กระทั่งการคำนวณนู่นนี่นั่น ว่าจะต้องขนาดไหนอะไรยังไงฝัง ลงไปแค่ไหนอ่ามีการ ความปลอดภัยแรงเสียดทานอะไรคือคิดหมดรอบด้าน คิดยังไงได้อย่างนั้น เพราะแล้วเพราะว่าแนวคิดของเขากับการกระทำของเขามันสอดคล้องกันว่าเขียนแผนยังไง วิธีการลงมือทำต้องแบบนั้นรายละเอียดต้องเยอะ รายละเอียดต้องครบไม่มีขาดตกบกพร่องมีการตรวจสอบเลขเจ็ดเนี่ยหลายคนไม่ค่อยชอบ แต่จริงๆเลขเจ็ดเนี่ยถ้ามองในมุมดีคือ เมื่อ สารตั้งต้นเป็นยังไง ไอ้ผลงานสุดท้ายจะเป็นแบบนั้น ประมาณว่าเขียนยังไงเป็นอย่างนั้น ปากตรงกับใจอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นปากตรงกับใจ นะครับ ประมาณแต่ผมบอกตลอดว่าเลขไม่ได้บอกเป็นคนดีนะถ้าเป็นคนดีคือปากตรงกับใจถ้าเป็นคนไม่ดีก็คือพวกนี้แบบเหลี่ยมอ่ะ ทุกอนูอ่ะคุณจะสู้เขาคุณแทบจะแบบ ต้องพีกายถวายชีวิตน่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมต้องมีเสียเลือดเสียเนื้อกันบ้างเพราะว่ามันเก่งมากรายละเอียดมันเยอะมากอ่ะมันรู้ทุกแง่ทุกมุมอ่ะ ถ้าจะเอาชนะคุณมันต้องทำอะไรบ้างมันจะแบบคิดไปหมดนะครับเก่งมากเลขคู่เนี่ยเก่งมาก ไม่ใช่เลขคู่นี่เลขกลุ่มนี้นะครับ เก่งชนิดแบบว่า เขาอาจจะดูทำเงียบๆนะแต่เวลาไปดูฝีมือตอนผลงานออกมาโอ้โหเป๊ะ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  เราจะแบบท้อเลยแหละ <laughs> ตอนเห็นผลงานเราจะรู้สึกท้อ วางแผนก็ดี นะครับลงมือทำก็ดีบริหารจัดการก็ดีรายละเอียดเยอะเป๊ะ นะครับ ถ้ามีคนเลขนี้อยู่ในองค์กรดูได้เลยว่าองค์กรนี้มีความมั่นคงยาวนานยิ่งจะเป็นผู้บริหารด้วยนะโอ้โหยิ่งเป๊ะ วางรากฐานทุกอย่างแน่นปึ๊กมีการ มีการลำดับทุกอย่างไว้ตามแผนทุกอย่างเป็นงานเป็นทำงานตามแผน เก่งครับกลุ่มนี้เก่งมากถ้าเรื่องการทำงานนะ อ่ะคราวนี้เรื่องด้อย <laughs> เนี่ยมันไม่มีเด่นอย่างเดียวแน่นอนอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นด้านด้อยเมื่อกี้คือมีความเป็นตัวเองสูง คิดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน หนักแน่น แน่นอน ยอมหักไม่ยอมงอด้วยนะ วิธีการทำงานคือถ้าผมเห็นแบบแผนเป็นแบบนี้ถ้าให้ผมพลิกไปอย่างอื่นโดยที่ ไม่มีข้อมูลต่างๆมารับรองผมไม่เอานะ โอ้นี่หัวแข็งเลย <laughs> แข็งโป๊กนะครับเพราะนั้นก็มันอาจจะดูถ้าเป็นสายเสน่ห์คงไม่ใช่อ่ะเพราะนี่คือแบบสายต้องอย่างนี้ต้องทำแผนเป๊ะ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 อย่างนี้นะครับมันก็ชั่งใจเอามันเหมาะกับเป็นเลขการทำงานนะครับมันไม่ได้เหมาะเป็นเลขแถวแบบการสร้างความสัมพันธ์อะไรคือเน้นการทำงานการวางแผนเนี่ยอยู่เบื้องหลังอ่ะพวกนี้โอเคนะครับ นี่นี่คือด้านหลังส่วนบุคลิกด้านหน้าเห็นอยู่แล้วไม่ได้ต่างกัน หน้านิ่งๆมั่นๆเชิดๆ <laughs> นะครับมีความมั่นใจในตัวเองแต่งตัวแต่ดีนะแต่งตัวเนี้ยบมาก คือเหมือนคนใส่สูทตลอดเวลาประมาณนั้นนึกภาพตามนะครับแต่ว่าถูกกาลเทศะนะเขาเป็นคนที่มะคือ เหมือนคนทำงานเป็นบอดี้การ์ดอะบอดี้การ์ดที่แบบต้องใส่ชุดดำอะ เออหรือนักธุรกิจที่ต้องแต่งแบบชุดสูทตลอดเวลาเหมือนพวกออฟฟิศที่แบบโอ้ดูแล้ว โหบริษัทนี้แบบนี้ หรือแม้กระทั่ง อาชีพที่เกี่ยวกับเครื่องแบบเนี่ยพวกครูพวกที่แบบว่าไม่ใช่ครูดิทหารตำรวจอะไรพวกนี้ครูบางทีก็ใส่แค่วันเดียวนะ <laughs> ข้าราชการที่ต้องแต่งตัวเป๊ะๆเอออะไรแหละประมาณนั้น มันก็ได้ความน่าเชื่อถือครับ ถ้าสมมุติคุณเห็นคนที่มาติดต่องานที่เป็นแบบข้าราชการหรือว่าเป็นพนักงานของรัฐแต่งตัวอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกโอ้โหมีความมั่นใจ เออ คือภาพเขามันจะเหมือนแบบมีความภูมิฐานมีความมั่นใจในตัวเองมั่นๆหน่อยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ มันไม่ใช่สายเสน่ห์แน่นอนนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแต่ก็ไม่เกี่ยวนะว่าถ้าพื้นฐานเราเป็นคนดูดีหน้าตาดีก็มันก็เป็นอีกเรื่องแต่แบบดูดีหน้าตาดีแต่การแต่งตัวมันจะดูแบบเป๊ะๆแบบเนี้ยนึกออกใช่ไหมเออมันก็จะแบบลักษณะของ เรียบหรูนะประมาณนั้นนะอ่ะนี่คือด้านหน้านะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อมาเรื่องของการเงิน ถ้าจะบอกว่าเป็นเลขหาเงินเก่งไหมก็กลางๆแต่ถ้าถามว่าถ้างานเขาได้รับงานที่มันเป็นบิ๊กโปรเจกต์งานชิ้นใหญ่ๆอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วนะส่วนใหญ่แล้วคนเลขนี้มักจะ มักจะทำได้เสมอ แล้วก็ได้เงินมาตามงานนั่นแหละงานจะใหญ่แค่ไหนก็ยังไงก็สำเร็จประมาณนั้น นะครับถ้าเป็นแบบเนี้ยคือเขาเก่งเงินมาตามงานเขาจะเก่งมากในการหาเงินที่มันแบบ คือจ้างเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องจ่ายคืออะไรที่มันเป็นรายได้ที่แบบคิดว่าจะต้องได้แน่ๆชัวร์ๆเนี่ยคือได้แน่นอน นะครับ แต่ไม่ได้แบบหาเก่งหาได้หลากหลายทางจำนวนแบบมากมายแบบปุ้งปัง อันเนี้ยไม่ใช่แต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ที่เขาลงมือทำหรือเมื่อไหร่ที่เขาทำงาน ต้องได้เงิน ต้องได้แน่ๆนะครับประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าพูดอีกด้านหนึ่งของการเงินนี่คือบริหารจัดการโอ้โห เงินทุกบาททุกสตางค์นี่รู้ว่าจะออกไปไหนอ่ะ รู้ว่าจะต้องทำยังไงคือบริหารจัดการเก่งมากเต็มสิบให้สิบเลย บริหารจัดการการเงินนะ ต่อให้ไม่มีก็ตามสามารถบริหารจะสามารถใช้ได้จนแบบวางแผนได้เป็นปีๆอ่ะ บริหารจัดการเต็มสิบให้สิบเลยแต่เรื่องหาอาจจะไม่เด่นเต็มสิบให้สัก เจ็ดแล้วกัน ภาพรวมของให้แปดกลุ่มนี้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะ สุดท้ายเรื่องของความรัก ไม่เน้นเสน่ห์ เน้นความตรงไปตรงมา เจอที่ใช่ก็คือจบแต่ถ้าไม่ใช่ไม่มีก็ได้เออเอาง่ายๆแบบนี้แล้วกัน นะครับเป็นเลขที่แบบตึงตึงเปี้ยเลยไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีนะครับแต่ถ้ามีก็คือนั่นคือชัวร์และเลือกและ ตัดสินใจแล้วแล้วก็อยู่ยาวๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันไปเลย นะครับ คือเหมือนนกชนิดหนึ่งอ่ะที่เขามีคู่คนเดียวอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะเออยาวไปเลยแต่ถ้าไม่มีคือก็ไม่มีก็ได้ก็จบไม่เอาคือไม่ได้สนใจเรื่องนี้เป็นหลัก นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่ายังไงแต่ผมไม่คือผมไม่กั้นนะว่าเลขนี้จะไม่มีคู่นะผมว่าผมไม่เชื่อ <laughs> เพราะว่าคนเราเป็น เจ็ดพัน ล้านคน เจ็ดพัน ล้านอย่าง ในในโลกนี้ณปัจจุบันเนี่ย มันจะมีอยู่มุมหนึ่งของแต่ละคนมันจะมีความแตกต่าง นะครับอาจจะมีก็ได้ มีเหตุการณ์ที่ทำให้มีคู่แล้วเขาก็จะเป็นคนแต่แนวทางเขาคือถ้าเกิดว่าจะมีคู่คือคู่คู่นี้ก็คืออยู่ยาวๆไปเลยนะครับอาจจะดูไม่โรแมนติกครับแต่เขาจริงใจมาก พอกว่าจะเปิดใจเนาะมันก็คนแบบ นะพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างดีอะไรเงี้ยนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยนะครับลองไปพิจารณากันดูนะครับอ๋อ มีคนถามเพิ่มเติมลืมลืมไปลืมคำถามเพิ่มเติมก็คือ เลขไหนที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์กลุ่มนี้ก็ได้นะ มันจะมีอยู่สองเลขใน ที่ที่ผมเห็นว่ามันตรงแบบตรงสุดๆก็จะมีสองคู่ก็คือมีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ถ้าใครมองเรื่องอสังหาที่ดินการวางรากฐานต่างๆอะไรพวกนี้ ที่เกี่ยวกับความมั่นคงยาวนานเนี่ยเนี่ยสองคู่เนี่ยแล้วเครื่องกลุ่มนี้ก็เป็น อืมนั่นแหละลืมไป <laughs> ลืมไป ลืมก็ทิ้งคำถามไว้ว่านี้ได้ใช่ไหมมีเลขไหนมั่งแต่ว่าก็ต้ององค์ประกอบจากเลขอื่นถ้าเกิดว่าคุณทำการค้าไปด้วยก็น่าจะมีเลขสี่อยู่ในเบอร์ด้วยถ้าเกิดคุณ เป็นผู้บริหารจัดการก็น่าจะมีพวกเลขแปดเลขเก้าที่มันเป็นเลขของอำนาจใส่เข้าไปด้วยนะครับก็ลองพิจารณาดูนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ